เอาวันเสาร์ก็เป็นเงียบๆเหงาๆเสาร์อาทิตย์ คือมันเป็นวันหยุดพี่น้องสวัสดีจ้า แม่นี่ถ่ายให้เบิ่งยามเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังมันคือเงียบๆเหงาๆแต่เด้แม่นี่ว่า <coughs> อยู่ในกรุงเทพยังต้องปิดจมูกเด้พี่น้อง ต้องปิดจมูก ฮ้อนแฮง ให้เบิ่ง รถก็เป็นว่างๆนะพี่น้อง พูดไหม แถวนี้บ่มีบ่ คอนโดว่าง แต่ก็อยู่ฝั่งนี้ มันก็ไกลตลาดก็เรียกไกลแบบว่า อันนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็อยากหาห้องแบบว่ามันได้มาตรฐานในจังหน่อยนะพี่น้อง ก็แม่นี่สิไปขายของ นำจังซี่นะแม่นี่ก็เลย หาหม้องใดที่มันเหมาะสมบ่ คิดคือกันแหละหาจั่งใดมันว่าง
โอ้โหเนี่ยเมื่อวานตื่นรถมอเตอร์ไซค์รถ
เดี๋ยวแม่นี่เบิ่งฝั่งนั้นกันนะ แต่มาเป็นตึกคันเช่าบ่แพง เอาพี่เอาน้องมาอยู่นำกันเบิดก็พอฟังอยู่เด้พี่น้อง เขาเจ้าสิเข้ามาหยังนี่บ่ หาหม่องใดที่มันถูกใจมันก็หายากมาจักหน่อย มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาพี่น้องเอ้ยเมื่อย แต่ก็สู้คือเก่าล่ะแม่นี่น่ะ มันแดดหลายก็เลย มึงแน่พี่น้องบ่แม่นมันว่างธรรมดาเดะ เห็นบ่ ถนนโล่ง โอ้ มันใกล้วันหยุดพร้อมเด้อพี่น้องเนาะวันแรงงาน ว่าเดี๋ยวเบิ่ง ไปแถวเขาเจ้าขายของยามมื้อคืนแถวนี้นี่ ก็มีคนเด้อพี่น้อง คนเต็ม ร้านขายข้าวร้านนี้นะพี่น้อง แม่นี่ฝากชีวิตไว้นำซุมื้อบ่ได้เด้อพี่น้องบางมื้อเพิ่นก็ขายบางมื้อเพิ่นก็บ่ขาย แดดก็ร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนแรง แม่นี่ย่างเว้าจั่งซี้ซุมื้อพี่น้อง คนผู้ใดที่เพิ่น <laughs> บ่ค่อยเห็นการทำ YouTube นะพี่น้องเพิ่นก็สิว่าแม่นี่ เป็นหยังคือย่างเว้าผู้เดียว บ่แม่นพี่น้อง คุณโจเลาบอกเลาเคยบอกว่าบ่ต้องไปอาย ถ่ายไปโลด แต่กี้แม่นี่ก็อายคือกันเดี๋ยวนี้แม่นี่บ่ค่อยอาย ถ่ายไปนี่แหละร้านข้าวร้านนี้เขาเจ้าเฮ็ด 2-3 มื้อหยุดเทื่อหนึ่ง2 มื้อหยุดเทื่อหนึ่งนะเขาจะเอาเงินไสมาลงทุน คันแม่นี่เฮ็ดซุมื้อก็ยากอยู่พี่น้อง เนาะพี่น้อง ชีวิต ไปหาทางใดเนาะพี่น้องเอ้ย สิไปย่างหาบ่มันก็บ่ใช่เนาะพี่น้อง ย่างหาก็ได้ เอาไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าสิพ้อแล้วนะ หม่องใดที่มันถืกใจ หม่องใดถืกใจก็จั่งว่ากัน อันนี้บ้านหลังนี้แม่นีอยู่นำพี่นำน้องซื่อๆพี่น้อง แม่นีก็ โอ้ย เบิ่งเหงื่อแม่นีเนี่ย โอ้ย โอ้ย พระเจ้า ได้หม่องใดถืกใจก็จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่เนี่ย ย่างซุมื้อปานนี้ เหงื่อออกหลายปานนี้ น้ำหนักมันบ่ลดแน่บ่ แต่แม่นีบ่ไหวแล้ว มื้อคืนแม่นีก็ไป แม่นีไปกินขนมจีนนิดนึง กินลูกชิ้นสามไม้ มันคือหลายแฮงพี่น้อง จริงๆแม่นีบ่ได้ตั้งใจไปกินดอก ตั้งเอิ้น พี่น้อง เบิ่งต้นนี้เด้อ บ้านพี่น้องเอิ้นต้นนี้หยัง ใช่ละ นี่นะ มันมีลูกพร้อมเด้ แม่นสาเกบ่พี่น้อง เหนื่อย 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 เอาหม่องเก่านี่ล่ะ พักมีแฮงซะก่อน คลิปนี้ก็มาทักทายคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าเป็นหยังมันคือเงียบคือเหงาแท้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ แม่นีว่านะ หรือว่ามันใกล้วันแรงงานเนาะพี่น้องนะ หรือว่าคนเฮาก็บ่ทัน บางคนก็ หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ทำมาหากินนี่ล่ะ แม่นีก็สงสัยคือกัน คลิปนี้ก็ย่างเป็นหมู่กันอีกคือเก่าแล้วแหละพี่น้อง ยามมื้อเช้าเมื่อยเมื่อยพี่น้อง หอบแฮงๆ อายุหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อทุกคน แม่นีก็ดูแลสุขภาพคือกัน ไปไสมาไสบ่ค่อยได้ไกล คันพักเฮาเองเฮาก็ได้ต้มยาต้มหยังกิน คันเฮาพักในร้านมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง คนมันส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นหยังจึงเลือกอยู่แถวใกล้บ้านจั่งซี้ล่ะ มันได้กิน มันได้ดูแลสุขภาพพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มาบอกฟังพาย่าง สิย่างหาบ้านหม่องอยู่ซะเด้อพี่น้อง มันฮ้อนแฮงอยู่หั่น เพิ่งแม่นีสิได้ขายของอะนะ ก็เลยต้องได้บ้านที่มันมาตรฐานนิดนึงเนาะพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่นีนำแน่ บ๊ายบายเด้อ สวัสดีจ้า